ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ครูจะมาต่อด้วยพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะคะ ที่ครูได้อธิบายสูตรไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งเนี่ยเราจะต้องทำเส้นพุ่งเข้ามาในรูป แล้วเราจะมีจุดสองจุดแบบนี้เนาะ แล้วเราจะเอารัศมีข้างนอกนะคะ ก็เป็น อาร์ สอง เนี่ยข้างนอกก็เป็นตัวนี้ ลบด้วยจุดที่มันอยู่ตรงนี้มันชื่อว่า อาร์ หนึ่ง ก็คือใส่ไว้ตรงนี้ นะคะ จะต้องเอาตัวที่รัศมีมากลบด้วยรัศมีน้อยนะคะ เพราะว่าจะได้คำตอบออกมาเป็นบวกนะคะ แล้วก็ต้องอย่าลืมกำลังสองนะคะ ยังมีเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีเศษหนึ่งส่วนสอง ขอบเขต integrate ก็อัลฟาถึงเบต้า เวลาดูก็เหมือนเดิม เราจะดูทิศตั้งแต่ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ เราจะ integrate ตั้งแต่ตัวน้อยไปตัวมาก อัลฟาเนี่ยน้อยกว่าเบต้า เห็นไหมอ่ะดูอย่างรูปข้อแรกนะคะ เวลาเราเจอรูปทุกคน จริงๆแล้วอ่ะ ตั้งแต่คลิปคราวที่แล้วละ ครูจะมีรูปให้เราหมดเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเจอรูปที่มันไม่ได้มีพวก เส้นตัวเนี้ยให้เราเห็นชัดเจน ไอตัว ค่าพายต่างๆ เราก็จะไม่เห็นชัดเจนอย่างนี้ อันนี้ครูวาดจาก Desmos นะคะ ถ้าใครที่ เข้าโปรแกรม Desmos แล้วลองลองวาดรูปนี้ดูก็ได้นะคะ จะมีอยู่สองกราฟนี้วาดวาดให้มันอยู่ในอันเดียวกันนะคะ ทุกคนเราในโปรแกรมอ่ะมันจะมีแบบเหมือนบรรทัดแรกใช่ไหม ตรงนี้เราใส่เป็น r เท่ากับสามบวกสาม cos theta ใช่ไหมคะ แล้วเราเคาะ enter มันจะโผล่มาเป็นตัวนี้ให้เรา ตรงนี้ก็จะเป็น r เท่ากับ สี่จุดห้า เราวาดสองอันนี้จะได้มาเป็นรูปนี้สองอัน นะคะ ครูก็เปลี่ยนสีอะไรตามสบายครูแบบนี้ โอเคไหมอ่ะจากนั้นมา ข้อนี้ เราจะเห็นว่ารูปของเราเนี่ยเขาต้องการอยู่ภายใน cardioid ก็คืออยู่ในหัวใจนะ แล้วอยู่ในวงกลมด้วย วงกลม r เท่ากับ สี่จุดห้า ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นสมการ r เท่ากับจะเป็นสมการวงกลม เขาอยากได้รูปนี้นะคะ เห็นไหมเราอยากได้รูปนี้ แต่ก่อนที่จะทำตัวอย่างที่ สิบสาม ครูขอข้ามไปไปก่อนนะคะ ครูขอไปดูตัวอย่างที่ สิบสี่ และ สิบห้า ก่อน มันเป็นรูปเดียวกันเลย สมการเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันหาคนละส่วน อันนี้เขาอยากได้ภายนอก cardioid และในวงกลม อยู่นอกหัวใจแต่อยู่ในวงกลม หัวใจสีแดงเห็นไหมคะ แต่ว่าไอ้ วงกลมมันคือสีน้ำเงินเนาะ อยู่นอกหัวใจ แล้วอยู่ในวงกลมก็ต้องเป็นแบบที่ครูระบายนี้ อ่ะส่วนอีกรูปหนึ่งเขาอยากได้อยู่ในหัวใจอยู่ใน cardioid นะคะ และอยู่นอกวงกลม อยู่ในหัวใจแต่อยู่นอกวงกลมคือส่วนนี้ เห็นไหมมันอยู่ภายในหัวใจนะคะ แต่ว่ามันอยู่ด้านนอกวงกลมที่ครูระบายอยู่ โดยที่ ทุกคนดูนะรูปทั้งสามรูปของเราเนี่ย นะคะ ถ้าครูทำเส้นพุ่งอ่ะครูจะบอกเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมครูถึงข้ามไปทำข้ออื่นก่อนครูบอกว่าต้องทำเส้นพุ่งจากจุดศูนย์ศูนย์เสมอใช่ไหม ครูลองทำเส้นพุ่งอย่างนี้ ทุกคนลองขยื่นไอ้เส้นลูกศรเราอะ แบบนี้แบบนี้ ใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าเส้นสีแดงของครูอะเส้นนี้ กับเส้นนี้ไม่เหมือนกัน สามเส้นสีแดงครูไม่เหมือนกันไม่เหมือนยังไงตรงที่จุดมาจากศูนย์ศูนย์เหมือนกันแต่จุดด้านนอกอันนี้เป็นหัวใจใช่ไหมคะจุดด้านนอกอันนี้ อ่าเป็นเอาขอโทษต้องดูในรูปสีเหลืองนะคะจุดด้านนอกตรงนี้เป็นหัวใจแต่จุดด้านนอกนี้เป็นวงกลมเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมคะ จุดตรงนี้เป็นที่จุดตัดเห็นปะเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้มันจะต้องเกิดการแบ่งส่วน integrate แน่ๆนะคะซึ่งส่วนที่เราจะต้องแบ่งส่วน integrate ก็คือต้องแบ่งณรอยตัดของกราฟ ตามเส้นแนวรังสีของเราเพราะฉะนั้นเส้นที่ควรจะแบ่งก็คือเส้นนี้เลย รอยตัดของกราฟคือจุดนี้ ทุกคนเห็นไหมซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราใช้โปรแกรม Desmos จะเห็นว่าเส้นสีม่วงของครูที่ทำเนี่ยมันคือเส้นที่ชื่อว่าพายส่วนสาม ใช่ไหมตรงนี้ทุกคนเห็นชัดเจนใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ว่าตรงนี้เส้นส่วนตัดของกราฟนี้เส้นนี้ชื่อว่าเป็นห้าพายส่วนสาม มันโชว์ชัดเจนเลยใน Desmos เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใช้โปรแกรมทำเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ารอยตัดของกราฟมันอยู่ที่ไหนนะคะแต่ถ้าไม่ได้ใช้โปรแกรมทำก็ต้องรู้ว่ารอยตัดอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นครูจะหารอยตัดของกราฟก่อนวิธีการหารอยตัดของกราฟคือไอ้สองเส้นนี้ดูซิว่าหามาอย่างไรนะคะ ดูซิว่าไอ้ Desmos มันทำเนี่ยมันหามายังไงนะ เขาก็บอกว่าเวลาเราเจอสมการ r เท่ากับกับ r เท่ากับ r ตัวนี้กับ r ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันเพราะเราจะหาจุดตัดตัวนี้เห็นไหมเราจะหาเส้นสองเส้นที่เป็นเส้นตรงนะรอยตัดของกราฟสองอันเราเลยต้องเอาสองสมการนี้มาแก้สมการกันนะคะครูก็เลยได้เป็นสามบวกสาม cos เซตาเนี่ยเท่ากับ สี่จุดห้า ย้ายข้างนะคะ ได้เป็น สี่จุดห้า ลบสาม มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ฉันจะได้ cos เซตาเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หารสาม นั่นก็คือหนึ่งส่วนสองนะคะหนึ่งส่วนสองก็ให้ได้เซตาเป็นเท่ากับอะไรดูเนาะ cos คือค่า x นะคะที่มีค่าเป็นบวกเพราะมันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ทุกคนเราทำออยากได้เป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะเอามือซ้ายมาทุกคนมือซ้าย เราจะต้องงอนิ้วนางใช่ไหมคะถึงจะได้อ่ะครูอันนี้นิ้วซ้ายของครูครูหักนิ้วนางลงมาอันนี้นิ้วก้อยอ่ะซ้ายซ้ายคอสขวาใช่ไหมคอสขวาเนี่ยเราเหลือนิ้วแค่หนึ่งนิ้วแสดงว่ามันได้เป็นหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นแปลว่าเซตาที่เราหามาได้เนี่ยจะต้องเป็นพายส่วนสาม ถูกไหมตรงนี้เป็นพายส่วนสามตามรูปเลยเหมือนเดะแล้วตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็เลยตรงนี้มุมมันโตพายส่วนสามมุมตรงนี้โตพายส่วนสามแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นห้าพายส่วนสามนั่นเองนะคะเราจะได้ขอบเขตที่เราต้องการแล้วนะคะก็คือตัวนี้ นั่นคือถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่า ตรงนี้มันได้ชื่อว่าอะไรสมมุติเราไม่ได้ไปพอดกราฟสมมติไปสอบหน้าที่ตั้งอย่างเงี้ยถูกไหมเราก็ต้องหาได้ว่าเส้นตรงนี้คืออะไรบ้างนะมันต้องได้เป็นพายส่วนสามกับห้าพายส่วนสามต้องโผล่ออกมาแบบนี้ วิธีการก็คือเรานำเอาสมการมาแก้สมการหารอยตัดนะคะอ่ะรูปนี้เดี๋ยวครูทำทีหลังครูทำข้อสิบสี่กับสิบห้าก่อนเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เหมือนกันครูก็จะได้รอยตัด ที่พายส่วนสามใช่ไหม แล้วก็ที่ห้าพายส่วนสาม ทุกคนจะเห็นว่ากราฟมันเริ่มที่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเรา ใส่สูตรนะคะข้อนี้อ่ะก่อนจะใส่สูตรทำเส้นพุ่งออกก่อน เส้นพุ่งออกเส้นสีแดง จากกราฟหัวใจไปถึงกราฟวงกลมเห็นไหมคะไม่ว่าเส้นสีแดงจะอยู่ตรงไหน มันจะจากกราฟหัวใจเห็นไหมมันจากกราฟหัวใจไปที่กราฟวงกลมหมดเลยไม่ว่าครูจะทำตรงไหนก็ตามมันจะเป็นจากกราฟหัวใจไปที่วงกลมหมดเลยแสดงว่าข้อนี้ไม่ต้องแบ่งส่วนอินทิเกรตทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะทุกคนข้อนี้ไม่ต้องแบ่งส่วนอินทิเกรตเราใส่สูตรเลยเราจะได้มีค่าเป็น a เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตอันไหนคือ อาร์ สอง ทุกคนดูนะจุดนี้ต้องเป็น อาร์ สอง ใช่ไหมเพราะมันเป็นรัศมีที่ยาวกว่าจุดนี้จุดนี้เป็น อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อาร์ สอง มันชื่อของมันเป็นชื่อที่อยู่บนสมการวงกลม ก็ต้องเอา สี่จุดห้า ขึ้นก่อนทุกคนอย่าสลับกันนะเอามายกกำลังสองลบด้วย หัวใจ ยกกำลังสอง d เซตา ใช่ไหมคะจากนั้นขอบเขตการอินทิเกรตว่ายังไงขอบเขตการอินทิเกรตทำเหมือนเดิมนะคะเราต้องดูในทิศทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะรูปของเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เส้นนี้ถึงเส้นนี้ทวนเข็มนาฬิกาไปแบบนี้เพราะฉะนั้นขอบเขตการอินทิเกรตก็คือพายส่วนสามถึงห้าพายส่วนสาม อันนี้ก็จะได้สูตรอินทิเกรตมานะคะ ถูกแล้วนะคะเพราะว่า เช็คซิตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ไหมก็ใช่นะคะตัวข้างล่างจะน้อยกว่าตัวบนนะคะเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือไปแค่อินทิเกรตตัวนี้การจะอินทิเกรตตัวนี้อ่ะครูจะอินทิเกรตให้ดูแค่ข้อนี้นะคะ ครูก็ ทำคล้ายกับไอคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สี่จุดห้า เนี่ยมายกกำลังสองเนาะ สี่จุดห้า ยกกำลังสอง ได้เป็นแปดสิบเอ็ด ส่วนด้วยสี่อ่ะลบด้วยตัวนี้ยกกำลังสองนะคะก็ได้เป็นหน้ากำลังสองลบ ไอ้บวไอ้ลบตัวนี้มันกระจายเข้ามาตอนที่ครูกระจายแล้วนะทุกคนอ่ะเขียนก่อนนะหน้ากำลังสองบวกด้วยสองหน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสอง d เซตาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตพายส่วนสาม ห้าพายส่วนสาม แปดสิบเอ็ดส่วนสี่ลบเก้าลบสิบแปด cos เซตาลบเก้า cos กำลังสองเซตา d เซตา ฉันจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้าส่วนสี่ ลบสิบแปด cos เซตาลบเก้า cos กำลังสองเซตา d เซตาครูจะไม่ integrate ให้เหตุผลเพราะว่าอะไร ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับที่ครูสอนให้ของคลิปที่แล้ว มัน integrate คล้ายกัน ทุกคนจะเห็นไหม มันจะมีส่วนตัวเลข มีส่วนที่เป็น cos เซตา มีส่วนที่เป็น cos กำลังสองเซตา ส่วนที่เป็น cos กำลังสองเซตาเนี่ย เราจะต้องมาแปลงโดยใช้สูตรนี้ แล้วเราจะ integrate นะคะ เราก็ได้มา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคการ integrate เดียวกันให้ทุกคนไปลอง integrate ดูนะคะ ว่าได้อะไรเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นครูขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ครูลืมของข้อนี้ทุกคนถ้าใครจดของคลิปวิดีโอที่แล้วนะครูแก้ตอนนี้เลยนะ มันมีหนึ่งส่วนสองคูณอยู่ข้างหน้าทุกอันเลยนะคะ มีหนึ่งส่วนสองคูณอยู่ข้างหน้า ฉะนั้นคำตอบของเราจะมีหนึ่งส่วนสองคูณข้างหน้าด้วยคำตอบของเราเลยกลายเป็นพายส่วนด้วยสองลบ สามรูทสามส่วนสี่นะคะ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอที่แล้วมาแก้คำตอบตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นตัวนี้ แล้วเทคนิคการ integrate ของข้อนี้ยังใช้ในข้อนี้อยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไป integrate ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไป integrate ซะว่าได้อะไรนะคะ ตรงนี้ก็ integrate ได้สี่สิบห้าส่วนสี่พายใช่ไหมตรงนี้ได้ลบสิบแปดไซน์เซตาใช่ไหมแต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยน cos กำลังสองตัวเนี้ยให้ทุกคนไปเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นหนึ่งส่วนสองวงเล็บหนึ่งบวก cos สองเซตาเราค่อย integrate โอเคเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือหลักๆครูจะ เน้นย้ำการทำสูตรมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าสูตรผิดก็ integrate ไม่ถูกอยู่แล้วนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วใครอยาก integrate ไปใช้เทคนิคของที่ครูสอนไว้ข้อนั้นมาทำเองนะคะ อ่าจากนั้นลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ถ้าครูทำเส้นพุ่งเข้ามาในรูปของเรา ไม่ว่าครูจะเลื่อนลูกศรไปที่ไหนก็ตาม จุดด้านในจะเป็นวงกลม จุดด้านนอกจะเป็นหัวใจหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องแบ่งส่วน integrate ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอจุดด้านในจะเป็นในเส้นนี้คือเส้นของวงกลม จุดด้านนอกจะเป็นเส้นของ หัวใจหมดเลย เพราะฉะนั้นขอบเขตการ integrate เราก็ต้องตั้งแต่ไอตัวนี้นะคะ อ่าเขียนไว้พายส่วนสาม ห้าพายส่วนสามอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบเขตมันอยู่ตรงจุดนี้ถึงจุดนี้เนาะ อ่ะคำถามคือตอนนี้เราจะใส่สูตร a เท่ากับหนึ่งส่วนสอง integrate เนี่ย ไอจุดด้านนอกอันไหนคือ r นอกของเรา r นอกก็คือจุดนี้ถูกไหมคะจุดนี้จุดนี้มันเป็นจุดที่มันอยู่บนหัวใจทุกคนเห็นไหมจุดที่มันอยู่บนหัวใจแสดงว่าตรงนี้ครูก็ต้องเอาหัวใจขึ้นก่อน ก็ต้องเอา cardioid ขึ้นก่อนนะคะเป็นตัวนี้เอายกกำลังสองไว้ ลบด้วยรัศมีไอตัวข้างในคือวงกลมกำลังสอง d เซตาแต่ขอบเขตทุกคนถ้าใครไปเขียนขอบเขตเป็นพายส่วนสามถึง ห้าพายส่วนสามแบบเดิมคือเหมือนข้อเมื่อกี้ผิดเพราะอะไรเพราะครูบอกแล้วว่า integrate เราจะดู ทวนเข็มนาฬิกาถ้าใครทำแบบนี้รูปของเราไม่ได้อยู่ในนี้ทุกคนเห็นไหมรูปของเราคือสีเหลืองแบบนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าข้อนี้เราจะต้อง integrate แบบนี้ใช่ไหมขอบเขตเป็นแบบนี้ ในทิศทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเดิมถ้าใครบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรงั้นเปลี่ยนเป็นห้าพายส่วนสามถึงพายส่วนสามแบบนี้ก็ยังผิดอยู่ดีเหตุผลเพราะว่าครูบอกแล้วว่าเรา integrate ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จริงแต่เราจะใช้เลขที่เราเห็นทันทีเลยไม่ได้เราต้องมาดูก่อนว่าตัวข้างล่างมันน้อยกว่าตัวข้างบนหรือเปล่าข้อนี้ไม่น้อยนะข้างล่างห้าพายส่วนสาม มันมากกว่าพายส่วนสามอีกแสดงว่าอะไรเราต้องเลี่ยงนะคะตรงนี้ต้องเลี่ยงโดยการที่ เราจะต้องอ่านเส้นนี้ชื่อใหม่อ่านตามเข็มเข็มนาฬิกาเนี่ยชื่อนี้จะชื่อว่าลบพายส่วนสาม มันจะเป็นส่วนเดียวกันนะเป็นส่วนสามเหมือนกันเนาะแต่ว่ามุมตรงนี้มันจะโตด้วยพายส่วนสามเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นลบพายส่วนสามสิ่งที่ถูกต้องที่จะใส่ตรงนี้ก็คือลบพายส่วนสามถึงพายส่วนสามนั่นเองนะคะ อ่ะถามว่าข้อนี้ทำแบบอื่นได้ไหม ได้นิดหน่อยอ่ะครูใช้คำว่าหรือ หรือครูจะเอามาครึ่งเดียวก็ได้ทุกคนยังจำไอ้ความครึ่งเดียวของเราได้อยู่ไหมถ้าครูหา สีน้ำเงินครึ่งเดียว แล้วครูอยากได้ทั้งหมดครูค่อยคูณสองเพราะมันมีสองชิ้นใช่ไหมครูเห็นว่ากราฟมันสมมาตรนี่สมมาตรปุ๊บครูก็ดูอันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งอันนี้เป็นชิ้นที่สอง แต่มันจะ integrate ง่ายกว่าเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่า สูตรมันยังใช้เหมือนเดิมอ่ะเป็นสามบวกสาม cos เซตากำลังสองลบ สี่จุดห้ากำลังสอง d เซตา เพียงแต่ว่าขอบเขตการ integrate มันจะต้องจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้ทุกคนเห็นไหมทวนเข็มนาฬิกาแล้วเส้นนี้ชื่อว่าเซตาเท่ากับศูนย์มันจะต้อง integrate ตั้งแต่เซตาเท่ากับศูนย์ถึงพายส่วนสามนั่นคือคุณจะได้ตรงนี้เป็นศูนย์ถึงพายส่วนสามนั่นเอง แล้วเราอยากได้อะไรเราอยากได้สองเท่าใช่ไหมเราก็เอาสองขึ้นมาคูณ คำตอบสองอันนี้เท่ากันนะคะ คำตอบเท่ากัน ลองเช็คคำตอบก็ได้คำตอบจะต้องเท่ากันนะคะ ทำไมถึงมีข้างล่างเกิดขึ้นเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเรา integrate แทนค่าขอบขอบเขตที่มันติดลบมันแทนค่าเราคิดคำนวณยากกว่าขอบเขตที่เป็นบวกแล้วก็ศูนย์ถูกไหมคะอะไรที่เป็นศูนย์แทนค่าแล้วมันคิดง่าย cos ศูนย์ก็ได้หนึ่งไซน์ศูนย์ก็ได้ศูนย์ใช่ไหมแล้วมันจะคิดง่ายขึ้นนะคะอันนี้คือแค่ความยากง่ายเฉยๆเนาะ อ่ะจากนั้นมาดูข้อนี้กลับมาดูข้อนี้ข้อนี้เราต้องแบ่งส่วน integrate สองส่วนเพราะฉะนั้น ให้คิดตัวนี้ก่อน เพื่อความง่ายครูจะแบ่งส่วนอีกเช่นเดิมนะคะ ครูก็จะแบ่งอ่าทำยังไงดีอย่าคิดก่อน ทุกคนคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ คิดตัวนี้ หาตัวนี้ได้อะไรแล้วมาบวกกับทิศตัวนี้ พอได้มาทั้งหมดเราค่อยคูณสองทำไมต้องคูณสองเพราะว่ามันมีด้านล่างด้วยกราฟสมมาตรนะคะฉะนั้นตอนนี้ครูจะคิดตัวสีแดงก่อนเนาะถ้าตัวสีแดงเนี่ยให้ทุกคนลองทำเส้นพุ่งมาแบบนี้ จะเห็นว่ามันใช้สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งของเราคือเป็นเส้นโค้งการหาพื้นที่ภายในเส้นโค้งนะคะ มันจะไม่ใช่ระหว่างเส้นโค้งภายในเส้นโค้งทุกคนยังจำได้อยู่เนาะมันจะไม่มีตัวนี้ค่ะมันจะไม่มีตัวนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็จะได้มีค่าเป็น a เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อินทิเกรต อ่ามันเป็นชิ้นส่วนของวงกลมใช่ไหมตัวเนี้ยวงกลมก็จะกลายเป็น สี่จุดห้า กำลังสอง d เซตา ขอบเขตตั้งแต่ไหนถึงไหนทุกคนดูนะคะขอบเขตตรงนี้ตั้งแต่เส้นเซตาเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ถึงเซตาเท่ากับพายส่วนสามเห็นไหมขอบเขตของมันฉะนั้นครูก็ใส่ตรงนี้เป็นศูนย์ถึงพายส่วนสาม มาบวกกับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยคือหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต อ่าสีน้ำเงินเนี่ยถ้าครูทำเส้นพุ่งมามันก็ใช้สูตรหนึ่งเพราะว่าไม่ว่าเราจะเลื่อนเส้นไปทางไหนเนี่ย มันก็จะมีจุดข้างล่างเป็นศูนย์ข้างบนเป็น หัวใจใช่ไหมคะแสดงว่าตรงนี้เราจะได้เป็น สามบวกสาม cos เซตากำลังสอง d เซตา ขอบเขตตั้งแต่เท่าไหนถึงเท่าไหนก็มาดูอันนี้มันเป็นพายส่วนสามใช่ไหมแต่ตรงนี้อย่างที่เคยครูเคยบอกรู้ไหมมันจะเป็นพายไหมหรือว่ามันจะเป็นตัวนี้เราต้องเอาตัว r เท่ากับสามบวกสาม cos เซตามาหาอะไรคะ มาหาเส้นสัมผัสกราฟที่จุดกำเนิดจริงๆถ้าใครดูอ่ะมันจะกลายเป็นพายทุกคนดูนะมันจะคล้ายกับที่เราเคยทำมามันจะได้พายเป็นตัวนี้เป็นเส้นสัมผัสกราฟที่ผ่านจุดกำเนิด มันจะไม่ได้เป็นเส้นอย่างนี้หรอกมันจะเป็นเส้นนอนอย่างนี้อ่ะใช่ไหมดูสิ ให้ r เท่ากับศูนย์ยังจำได้อยู่เนาะงั้นจะได้เท่ากับสามบวกสาม cos เซตาฉันจะได้ cos เซตาเท่ากับลบหนึ่งนะ cos เซตาเท่ากับลบหนึ่งอยู่ที่ไหน cos เป็นลบหนึ่งอยู่ที่นี่ ฉะนั้น cos เป็นลบหนึ่งอยู่ที่นี่จะได้ว่าเซตามีค่าเท่ากับพายนั่นเอง เราจะได้ว่าเส้นนี้นะคะ เส้นสัมผัสกราฟตรงนี้นะคะ ชื่อว่าพาย ครูก็เลยต้อง integrate ตั้งแต่พายส่วนสามถึงพาย ถูกไหมเพราะฉะนั้นครูก็เลยได้เป็นพายส่วนสามถึงพายตรงนี้ แต่ใช้คนละฟังก์ชันกัน เอามาบวกกันนะคะ แล้วเราอยากได้อะไร จริงๆแล้วข้อนี้เราอยากได้เป็นสองเท่า เพราะว่ามันพื้นที่มันมีเป็นสองเท่า มีชิ้นด้านบนใช่ไหม บวกกับชิ้นด้านล่างนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อนี้ นะคะ ทุกคนก็ สามารถที่จะไปหาแต่ละอันเนี่ย แล้วก็มา มา อ่า integrate แล้วก็ ใส่เป็นสูตรนี้ได้นะ เป็นสองเท่า โดยที่อันนี้ integrate ได้ แต่ว่าอันเนี้ยใช้เทคนิค integrate เหมือนเดิมนะคะ ที่ครูเคยสอนไปเนาะ ทุกข้อมันยังใช้เหมือนเดิมอยู่ ถ้ามันเจอ cos กำลังสองนะคะ